ที่เหลือเนี่ยเราจะ Q&A ละนะถามตอบ นะครับ คราวนี้ คำถามที่อยากถามพวกเรา ว่า หนึ่งเปิดโอกาสให้เราถามก่อนนะถ้ายังไม่ถามเดี๋ยวผมมีคำถามจะถาม พวกเราให้คิดต่อนะครับ มีใครอยาก ถามอะไรให้เพื่อนสับสนเล่นบ้าง
มีคิดได้ไหม
อรุณี ถามว่าอะไรอรุณี
ขอตั้งคำถามแบบสับสน
เอาเลยดี เราชื่ออรุณีหรืออรุณี อรุณีเลย โอเคโอเค เดี๋ยวเอาไมค์หน่อย จะได้ ถ่ายทอดไปยังกรุงเวียงจันทน์ เสียงในฟิล์มเลยนะ
คือ เดี๋ยวขอรบกวนอาจารย์ให้คำแนะนำในการ จัดการกับความแตกต่างทางด้านวัฒนธรรม ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมทางเอเชียหรือว่า ทั่วโลกเลยค่ะว่าเราจะมีการปรับตัวหรือจัดการยังไงค่ะ
โอเคดีครับ
ขอบคุณค่ะ
หมายถึงในฐานะเราเป็นผู้ที่
เราเป็นตัวกลาง
เราเป็นคนกลางใช่ไหมฝ่าย HR อย่างนี้ใช่ไหมครับโอเค คำถามนี้ดีนะคิดไม่ออกอยู่ตอนนี้ใคร ไม่น่าให้ถามเลยนะ อันดูได้ไหมเนี่ย เอ๊ะถ้าเราเป็น HR เราจะจัดการยังไงดีเนาะกับ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นในบริษัทเรา ใครอยากช่วยผมหน่อย คือผมเนี่ยเป็นประเภท ชาวเกาะคือถ้ามีคำตอบอะไรมาแล้วผมจะเกาะต่อได้นะ แต่ถ้าเริ่มเนี่ยมันจะคิดไม่ค่อยออกนะไม่ค่อย ทริกเกอร์คำตอบเนี่ยยังไม่ค่อยออกต้อง โยนลิงโยนลิงนะ จริงๆธรรมชาติผมเป็นไงต้องมีอะไรตอบมาสักนิดหนึ่งผมจะคิดต่อได้นะแต่ว่าที่คิดเริ่มเลยเนี่ยมันจะมั่วนะจะมั่วเล็กๆใครจะรับหน้าที่มั่วก่อน
น่าจะเป็นเรื่องของการ ให้ความรู้หรือเปล่าคะเรื่องของการของวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างเช่น ยกตัวอย่างบริษัทญี่ปุ่นก่อนที่ญี่ปุ่นเขาจะมารับตำแหน่งที่ประเทศไทยเขาก็ต้องเรียนเรื่องเกี่ยวกับ culture ของประเทศไทยก่อนที่จะเข้ามารับตำแหน่งแน่นอนซึ่งถ้าทำงานกับญี่ปุ่นจะรู้ว่าญี่ปุ่นจะเรียนรู้ประเทศไทยเร็วมากแล้วก็ อยู่แค่ประมาณไม่เกิน3 เดือน
หนูตอบดีให้ใหม่
อยู่ประมาณไม่เกิน3 เดือนญี่ปุ่นจะพูดภาษาไทยได้
เขาเรียนมาก่อนไหมส่วนใหญ่
เป็นไปได้ค่ะเราเคยแอบเจอหนังสือของผู้บริหารญี่ปุ่น
อ๋อ
เป็นหนังสือศัพท์ภาษาไทยเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาลาว
อืม อยู่
ค่ะก็จะเป็นหนังสือเล่มเดียวกันเป็นศัพท์ตัวเดียวกันแต่ว่ามี4ภาษาอยู่ในเล่มเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงเนี้ยค่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้การฝึกอบรมอย่างเงี้ยค่ะจะช่วยได้เยอะเพราะว่าถ้าไม่มีการเรียนรู้มาก่อนอะความขัดแย้งมันเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ
เตรียมไปก่อนอดีตชมนาทต่อเลยฮะ
ในฐานะอยากจะแชร์นะคะในส่วนของชาติญี่ปุ่นนะคะก็คือก่อนมาคนญี่ปุ่นเนี่ยทางบริษัทแม่นะคะจะส่งไปเรียนภาษาไทยโดยเฉพาะอย่างเก่งก็จะมีหลักสูตรอยู่ที่ประมาณ 30-60 ชั่วโมงเรียนรู้ในส่วนของวัฒนธรรมด้วยนะคะครั้งนี้มาถึงเมืองไทยก็คือคนญี่ปุ่นที่จะมาได้เนี่ยจะต้องสอบหลายอย่างสอบแรกก็คือสอบโทอีกพื้นฐานสอบโทอีกเสร็จคะแนนโทอีกถึงเขาถึงจะส่งเรียนภาษาไทย
อืม
แล้วมาถึงเมืองไทยแล้วก็คือจะให้ take course ที่เมืองไทยอีกในฐานะที่เป็นเรียนกับเจ้าของภาษาค่ะ
เรียนภาษาไทยในเมืองไทยด้วย
ในเมืองไทยด้วยค่ะที่ตอนนี้ฮิตๆกันนะคะส่วนใหญ่จะส่งเรียนที่จุฬาก็มีเรียนที่สสทก็มีอะค่ะ
อ๋อโอเคดี
ค่ะจะเป็นคอร์ส private ส่วนตัวเลยค่ะ
ตัวต่อตัวเลยใช่ไหมฮะ
ตัวต่อตัวแล้วถ้าเกิดมาถึงเมืองไทยเนี่ยในผู้บริหารเนี่ยปีนึงก็จะมีการ refresh อย่างที่น้องเบนบอกก็คือจะสอนในเรื่องของ cross culture เป็น training
อืม อืม
นะคะเป็น refresh ทุกๆปีอะค่ะ
ดีเตรียมก่อนล่วงหน้า อ่ะใครมีอะไรจะเสริมอีก ผมพอเกาะได้แล้วพอเกาะได้แล้ว น่าเชิญเชิญเชิญ
ก็ของผู้บริหารญี่ปุ่นที่มาที่บริษัทอันนี้จะสังเกตเห็นได้ว่า ผู้บริหารบางคนที่ไม่ได้เอาครอบครัวมา ก็จะมีภรรยาเป็นคนไทย
อืม
ซึ่งก็จะไม่ค่อยความแตกต่างกับพวกเราเยอะเวลาคุยจะคุยกันค่อนข้างรู้เรื่อง แต่ถ้าเป็นผู้บริหารคือตอนนี้เปลี่ยน CEO มา CEO เอาภรรยามาด้วย แล้วมีบุตรที่นี่
อืม
คนนี้จะไม่เข้าใจพวกเราเลย แล้วก็ไม่เข้าใจมาก
อืม
นะก็คือ ต้องบอกให้เอาเมียกลับไปค่ะ
ต้องหาผู้ช่วยภรรยาให้
ก็คืออันนี้เรา สังเกตแบบ
assistant wife
ซึ่งไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของความรู้
president
แต่เป็นเพราะความใกล้ชิด แล้วก็ความสนิทสนมมากกว่า มันทำให้เกิดการปรับตัวเข้ากับพวกเราง่าย
อืม ครับ
นะคะ แต่ว่า คือชุดนี้ที่มานำภรรยามาหมดเลย ก
อืม
็คือชุดนี้จะมีวาระ4 ปี ของพวกเราตอนนี้มีปัญหามาก แล้วก็ถ้าเกิดจบคำถามของคุณอรุณีหนูมีคำถามที่จะถามอาจารย์นะคะ
อ่า
แล้วก็หวังผลที่จะนำกลับไปใช้ในเคสนี้
ได้งั้นถามอรุณี ยังต้องการคำตอบเพิ่มไหมถ้าต้องการผมจะมั่วสักนิดหน่อย โฮไว้ก่อนนะโฮไว้ก่อน อ๋อ โอเคอ่ะได้สองสามคนได้งั้นโฮไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวเบนจะแชร์เรื่องนิดนึงค่ะเกิด conflict ระหว่างคนไทยกับคนญี่ปุ่นขึ้นในบริษัทเรื่องของการทำงานทีนี้เนี่ยแต่ว่าคือคนวัฒนธรรมคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลาที่สมมุติว่ามีการโต้เถียงโต้แย้งกันขึ้นในห้องประชุมปุ๊บเนี่ยเขาไม่คิดว่าเราจะจบในห้องประชุมแล้วเราก็กลับมาทำงานตามปกติได้
อืม อืม
ตกเย็นปุ๊บเนี่ยเขาจะต้อง ให้คนไทยกับคนญี่ปุ่นหรือว่าคนไทยกับคนไทยที่มีปัญหากันเนี่ยไปทานข้าวร่วมกัน
อืม
เพื่อที่จะเคลียร์นอกรอบญี่ปุ่นจะเป็นแบบนี้ค่ะอันนี้ก็คือแก้ไขของการขัดแย้ง
อ๋อ
ซึ่งวัฒนธรรมการทำงานที่แตกต่างกันอันนี้เคยเจอเคสหนึ่งเป็นแบบ
ก็คือมีกิจกรรมสันทนาการใช่ไหมทานข้าวร่วมกันนี่ช่วยได้ดีครับดีโอเค
ใช่ ใช่
เตรียมไปก่อนล่วงหน้าเรียนภาษาเรียนวัฒนธรรมพอไปถึง มีกิจกรรมสันทนาการ ดีครับมีใครมีอะไรจะเพิ่มไหม คุณตอบดีมากเลยผมหาทางมั่วไม่ค่อยได้เลยนะ ถ้าผมเป็น HR แล้วต้องบริหารความแตกต่างด้านวัฒนธรรม เรื่องให้ความรู้ให้ข้อมูลนี่ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะ แต่ผมคิดว่าอาจจะต้อง assign เป็น mentor นะ mentor หรือว่า ใครสักคนหนึ่งเป็นแบบ ไกด์ เรื่อง culture ให้นะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันเป็นมากกว่านั้นนะ มันเป็นมากกว่านั้นเพราะบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆใช่ไหม ที่ไม่รู้เนี่ยมันก็จะกระทบกระเทือนได้นะนั้นถ้ามีการมอบหมายให้ใครสักคนหนึ่งพนักงาน ในระดับเดียวกันกับเขาเนี่ยนะ เพราะว่าถ้าระดับ สูงไปก็ลำบากไม่อยากเรามีเรื่อง seniority ใช่ไหมระดับต่ำไปเดี๋ยวก็ฉวยโอกาสไปเฉลี่ยนะก็อาจจะเสียเปรียบได้นะฉะนั้นก็เพื่อนระดับเดียวกัน หรือคนต่างชาติ ที่เขาอยู่มาก่อนทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงเหมือนในเคส แมคโดนัลด์เห็นไหม ในฐานะที่ผมอยู่มานานเนี่ยขอให้ประสบการณ์หน่อยก็จะช่วยได้นะครับ แล้ว ที่สำคัญเลยคือ คนต้องมีความรู้สึกว่า เราทำผิดได้นะ คนที่ไปอยู่ประเทศไหนแล้วบอกว่าเอ้ยฉันเข้าใจเนี่ยส่วนใหญ่คือประสบการณ์ผมนะ ลูกค้าที่ผมเจอ ส่วนใหญ่เจอแรกๆบอกว่าไม่ต้องการให้มาโค้ชตัวต่อตัวเรื่องคนไทยหรอกนะสักพักหนึ่งเนี่ยพนักงานก็จะลาออกหมด เพราะพวกทำเป็นรู้มากมักจะไม่ค่อยรู้นะ แต่ว่าคนบอกเออผมเพิ่งมาใหม่อยากรู้จักคนไทยช่วยโค้ชหน่อยอันนี้เนี่ยไม่ต้องมีโค้ชเขาก็ทำได้เพราะว่า curious อยากรู้ คนที่คิดว่าตัวเองรู้จักคนชาติอื่นดีเนี่ย ขนาดชาติตัวเองยังเรายังไม่รู้จักเลยนะ ใช่ไหมฉะนั้นนับภาษาอะไรไม่รู้จักคนชาติอื่นยาก งั้นตัวนี้ก็ต้องสัญญาณที่จะบอกว่าคนนี้จะมีปัญหาหรือไม่คือบอกว่าโอ้ยฉันรู้หมดแล้ว คนที่บอกว่ามาถึงบ้านเราแล้วรู้จักคนไทยหมดเนี่ย สักพักหนึ่งเนี่ยก็จะต้อง เข้าใจใหม่นะครับ โอเคไหมคุณโรนีคำถามนี้ดีนะ สิ่งหนึ่งที่ประเทศเราจะต้องไปก็คือว่า มันจะไปเรื่องแรงงานถูกไม่ได้ปัญหาอย่างที่ว่านี้ก็ต้องไปใช้คนงานฐานความรู้ใช่ไหม knowledge worker พวกเราคือ knowledge worker นะ ทีนี้คนงานฐานความรู้ของไทยเนี่ย ก็จะมีข้อจำกัดแล้วใช่ไหมภาษาเอ่ยวิธีคิดนะสบายๆวัฒนธรรมอะไรต่ออะไรเนี่ยนะ มันก็จะทำให้เราเริ่มลำบากขึ้นเพราะว่า knowledge worker ของประเทศต่างๆก็จะเริ่มเข้ามาเวียดนามอินเดียจีนอินโดนีเซียนะครับเขาก็สามารถจะเข้ามาทำงานที่ใช้ความรู้ได้แบบเรา ใช่ไหมครับเพราะว่าองค์กรก็จะมีระดับสากลมากขึ้นภาษาก็อาจ จะใช้เยอะขึ้นนะครับ คำถามถามพวกเราคือว่า เราคิดว่า เราควรเตรียมตัวยังไงบ้างเพื่อให้พร้อมในแง่เราเรียนเรื่อง cross cultural ใช่ไหมวัฒนธรรมไทยค่านิยมไทยแบบไหนที่เราจะต้อง เริ่มปรับเปลี่ยนเพื่อไม่ให้เสียโอกาส นะครับ